เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการมีดีโชว์นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้ศิลปินต้องมีดีนะคะ มีไฟมีฝันนะคะมาโชว์ในรายการของเรา ซึ่งวันนี้นะคะ น้องดาอีสานแลนด์ได้เตรียมผลงานเพลงของตัวเองนะคะ มาโชว์ในรายการของเรา 2 เพลงด้วยกันนะคะ เพลงอะไรบ้างคะน้องดา
เพลงเจ็บบ่จำค่ะ แล้วก็บ่ซัวเฮ็ดบ่ได้ค่ะ
ซึ่งเพลงแรกเนี่ยนะคะน้องดาบอกว่าเป็นเพลงที่แต่งเองพร้อมนะคะมื้อนี้จะเอามาร้องแบบสดๆนะคะมื้อนี้พกมือกีตาร์ใส่กระเป๋ามานำแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากน้องดาอีสานแลนด์กันค่ะ
แม่นญ้อนเจ้าฮักเขาจนเบิดใจเลยยอมให้เขาได้เบิดทุกอย่างสิ่งที่ได้คืนมาคือสัญญาห่างๆสิอยู่เคียงข้างแต่ก็ทิ้งเจ้าไป เป็นหยังเจ็บแล้วบ่เคยจำถูกเขามาซ้ำมาหลอกให้ช้ำใจ เป็นหยังคือกลับไป ฮักเขาง่ายๆเจ็บแล้วบ่สงสารหัวใจเจ้าของบ่ บอกให้ถามติ ว่ามันรู้สึกพอสินึกกลับไปตอนใดก็ได้ ถามมันแน่ติ หัวใจว่าโตไหวพร้อมกลับไปบ่ถือคนบ่ฮัก มาทำร้ายใจพอสิหายเขาก็คืนมาต่อให้อภัยคน บ่ฮู้จักพอเจ็บแล้วเจ็บอีกน้อ ใจ เก็บไว้เริ่มใหม่กับไผบ่ได้บ่ถามแน่ทอมองใดเจ้ามองเขาดี เป็นหยังคือเฮ็ดกันกับใจแบบนี้ แค่ผู้ชายบ่ดีมาทำร้ายใจ บอกให้ถามติ ว่ามันรู้สึกพอสินึกกลับไปตอนใดก็ได้ ถามมันแน่ติ หัวใจว่าโตไหวพร้อมกลับไปบ่ถือคนบ่ฮัก มาทำร้ายใจพอสิหายเขาก็คืนมาต่อให้อภัยคน บ่ฮู้จักพอเจ็บแล้วเจ็บอีกน้อ ใจ บอกให้ถามติ ว่ามันหูสึกพอสินึกกลับไปตอนใดก็ได้ ถามมันในติ หัวใจว่าโตไว้พร้อมกลับไปบ่ ถือคนบ่ฮัก มาทำร้ายใจพอสิหายเขาก็ขึ้นมาต่อให้อภัยคน บ่ฮู้จักพอเจ็บแล้วเจ็บอีกน้อ ใจ เสียใจอยู่หั่นล่ะ ที่อ้ายมาหลอกกัน หลอกฟันแล้วทิ่มได้กินอิ่ม แล้วอ้ายก็ไป ก็เจ็บอยู่เติบหนึ่ง น้ำตาซึมย้อยไหล เฮ็ดได้น้อคน บ่รู้ตน บ่สนบ่แคร์อย่าเอานิสัยแย่มาใส่รังแกกัน เพื่อสนองความต้องการอ้ายแค่นั้น คนอิหยัง ขยันหลายใจเจ้าสู้ไปทั่วคนบ่สัวเฮ็ดบ่ได้ดอกคันบ่สวยอีหลีเฮ็ดบ่ได้ดอก เธอหลอกฉัน อย่างนี้คนดีๆที่ไหนเขาทำกันผิด หวังจากคนที่น้องหัก แล้วคักบ่มีไผทอ บ่ฮู้จักพอ บอกใจเจ้าของว่าก็สร้างมันทอซ้ำนี่บ่ตาย อย่าเอานิสัยแย่ มาใส่รังแกกัน เพื่อสนองความต้องการอายแค่นั้น คนยัง ขยันหลายใจเจ้าสู้ไปทั่ว คนบ่สัวเฮ็ดบ่ได้ดอก คันบ่สวยอีหลีเฮ็ดบ่ได้ดอก เธอหลอกฉัน อย่างนี้ คนดีๆที่ไหนเขาทำกันผิด หวังจากคนที่น้องหัก แล้วคักบ่มีไผทอ บ่ฮู้จักพอ บอกใจเจ้าของว่าก็สร้างมันทอซ้ำนี่บ่ตาย หักว่าตีแพงว่าตี เป็นหยังจึงหนีไปเอาคนใหม่ อย่าเอานิสัยแย่มาใส่รังแกกัน เพื่อสนองความต้องการอายแค่นั้น คนยัง ขยันหลายใจเจ้าสู้ไปทั่ว คนบ่สัวเฮ็ดบ่ได้ดอก คันบ่สวยอีหลีเฮ็ดบ่ได้ดอก เธอหลอกฉัน อย่างนี้ คนดีๆที่ไหนเขาทำกันผิด หวังจากคนที่น้องหัก แล้วคักบ่มีไผทอ บ่ฮู้จักพอ บอกใจเจ้าของว่าก็สร้างมันทอซ้ำนี่บ่ตาย บอกใจเจ้าของว่าก็สร้างมันทอซ้ำนี่บ่ตาย
โอ้โฮคุณผู้ชมคะสุดยอดมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอคารวะนะคะทั้งเสียงคือเสียงเพราะมากเลยนะคะแล้วก็ inner แบบมาเต็มคือ เข้าใจอารมณ์ของคนอกหัก
ค่ะ
สำหรับเพลงนี้นะคะอะให้น้องดาฝากผลงานเพลงหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube เพื่อนเพลงข้างล่างนี้เลยนะคะ เพื่อนเพลงค่ะ แล้วก็ Facebook ดาอีสานแลนด์ค่ะ
อื ใกล้จะมีซิงเกิลใหม่ยังคะ
เร็วๆนี้ค่ะ
ฝากติดตามนะคะเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะน่าเสียดายนะคะดิฉันกันทยาวีชินสรและน้องดาอีสานแลนด์นะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับศิลปินท่านใดนะคะมีไฟมีฝันบุญจันทร์พรรณีมีที่ให้โชว์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ